ใครที่ชอบเที่ยวชอบถ่าย Vlog สไตล์ชิลๆสบายตัวนะแต่ว่าไม่อยากพกกล้องใหญ่ แต่ก็อยากได้วิดีโอคุณภาพสูง แล้วก็เสียงคุณภาพสูงเหมือนกันนะครับ ที่เหมือนมีไมค์2ตัวอยู่ติดกับตัวกล้องนะครับ วันนี้ผมจะขอมาแชร์trick เล็กๆนะครับ กับเจ้ามือถือตัวนี้ครับ Samsung Galaxy S21 5G ครับ สำหรับภาพนิ่งเนี่ยเจ้า S21 เนี่ยทำได้ดีมากเลยนะครับเสมือนคุณมีกล้องคุณภาพสูงเนี่ยติดไปกับตัวเลยนะ แต่วันนี้ผมจะมาขอแชร์เกี่ยวกับวิดีโอนะครับและการทำให้ภาครับเสมือนมีไมค์2พิธีกร โดยใช้หูฟัง Bluetooth เพียงตัวเดียวนะครับก่อนจะไปเรื่องการปรับไมค์ Bluetooth นะครับผมจะขอเกริ่นเรื่องความเจ๋งของเจ้า S21 นี้สักหน่อยนะครับเรื่องวิดีโอของมันว่ามันเจ๋งยังไงนะครับเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องการเปลี่ยนมุมเลนส์โดยไร้รอยต่อเลยนะครับในขณะที่คุณอัดวิดีโออยู่เนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนระยะของเลนส์ไม่ว่าจะเป็นเลนส์มุมกว้างเลนส์มุมปกติ หรือว่าเลนส์ซูมนะครับอันนี้ชอบมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นการสลับเลนส์ได้อย่างอิสระเลยนะขณะที่ถ่ายโดยที่ไม่ต้องหยุดอัดเลยนะอัดไปเปลี่ยนมุมกล้องไปได้ต่อเนื่องเลยนะครับอันนี้เจ๋งจริงๆชอบมากนอกจากนี้นะครับระดับเสียงของภาครับของไมโครโฟน built-in ในตัวของกล้อง S21 เนี่ยจะมีการปรับระดับเสียงไปตามเลนส์ซูมของเราด้วยนะครับก็คือถ้าเรายิ่งซูมกล้องออกไปมากนะครับเจ้า S21 เนี่ยก็จะยิ่งเร่งเสียงของไมโครโฟนขึ้นนะครับประมาณว่าถ้าวัตถุอยู่ไกลเนี่ยก็จะซูมเสียงตามเข้าไปด้วยนะครับเรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องการตัดเสียงลมอันนี้สุดยอดมากจริงๆครับก็เคยไปอัดคลิปอยู่ในที่ที่ลมแรงๆนะแต่ว่ายังได้ยินเสียงของผมเนี่ยชัดเจนมากอันนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับผม
โล่งๆครับโล่งๆโอ้โหแดดออกแดดออก โล่งๆฮะโล่งๆ อู้สบาย สดชื่น
และก็มาถึงเรื่องที่เป็นพระเอกในวันนี้เลยนะครับก็คือเรื่องที่เราจะใช้เจ้า Bluetooth ตัวนี้นะครับให้เปรียบเสมือนเรามีไมค์ไวเลส ยิ่งไปกว่านั้นเหมือนมีไมค์ไวเลส2ตัวส่ง1ตัวรับต้องบอกก่อนว่าไอ้ไมค์ไวเลส2ตัวส่ง1ตัวรับเนี่ยราคาไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับแพงอยู่นะตั้งแต่ประมาณสัก 4,000 กว่าบาทจะไปถึงหลักหมื่นเลยนะแต่วันนี้นะครับ Bluetooth ที่เราจะเอามาใช้เป็นไมค์ไวเลสของเรานะครับก็ยี่ห้อ Omthing Air Free นะครับตัวนี้ขึ้นชื่อมากเลยเพราะว่า ราคาไม่แพงมากนะครับคุณภาพเสียงค่อนข้างดีและที่สำคัญนะครับมันมีกล่องชาร์จด้วยในตัวนะหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ถ้าสมมุติเราดึง Bluetooth ออกไปใช้นะก็เอาไปใช้ทั่วไปนะครับแต่พอเราใส่เก็บเข้ามา ปุ๊บ มันก็จะชาร์จไฟในตัวเลยนะครับให้พร้อมใช้งานเลยนะซึ่งกล่องชาร์จตัวนี้ก็สามารถชาร์จไฟได้ด้วยสาย USB-C เลยนะตัวเดียวกับที่เราใช้กับ S21 เลยนะครับทำให้เราสามารถใช้ Bluetooth ตัวนี้เป็นไมค์ไวเลสได้ทั้งวันเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าไมค์ไวเลสที่สามารถชาร์จในกล่องได้แบบนี้เนี่ยในท้องตลาดเนี่ยราคาแพงเอาเรื่องอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่ากันก่อนนะครับว่ากล้อง S21 เนี่ยมันมีการตั้งค่าแบบไหนนะครับแล้วก็การปรับ Bluetooth ของเราให้เป็นไมค์ไวเลสเนี่ยเขาทำแบบไหนไปดูกันครับผม
โดยขั้นตอนแรกนะครับเราต้องเข้ามาในโหมดกล้องก่อนนะแล้วก็ไปที่อื่นๆเข้าไปที่ Pro Video นะพอเข้ามาใน Pro Video นะครับสิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือแถบแสดงระดับเสียงนะครับทั้งซ้ายขวาอันนี้เป็นข้อดีมากนะกล้องแพงๆเนี่ยถึงจะมีแบบนี้นะต่อมาเราจะเห็นตัวรูปไมโครโฟนด้านฝั่งซ้ายมือนะครับมันจะเขียนว่าไม่กำหนดนะให้เรากดเข้าไปเลยเราจะเห็นนะครับว่าเราสามารถเลือกไมค์และทิศทางไมค์ได้นะครับอย่างแรกคือไม่กำหนดนะให้กล้องมัน auto เองว่าจะเลือกหน้าหลังซ้ายขวาอะไรยังไงเนี่ยนะครับต่อมาคือเราเลือกบังคับเฉพาะส่วนที่อยู่หน้ากล้องนะครับอันนี้ภาครับของไมโครโฟนเนี่ยจะรับเสียงเฉพาะเสียงที่มาจากทางด้านหน้ากล้องนะต่อมาก็คือปรับเป็นด้านหลังนะภาครับของไมค์จะรับเฉพาะเสียงที่มาจากหลังกล้องนะครับต่อมา USB อันนี้ถ้าใครมีไมค์ที่เป็น USB-C ก็เสียบได้นะครับต่อมาคือพระเอกของเราเลยนะก็คือการใช้ Bluetooth นะครับ
Bluetooth ก็แปลว่าเป็นภาครับเสียงของ Bluetooth เพียงหนึ่งตัวเท่านั้น เป็นเสียงของพิธีกรที่ใช้ Bluetooth ตัวนั้นอยู่ ต่อมา Bluetooth Mic อันนี้คือตัวพระเอกของเราเลย เหมือนมีไมค์2ตัวส่ง 1 ตัวรับนะครับ ไมค์ตัวหนึ่งก็คือไมค์ที่อยู่กับตัวพิธีกร หรือว่าพิธีกรที่ใช้ Bluetooth อยู่นะครับ พิธีกรที่อยู่หน้ากล้องเขาจะใส่หูฟัง Bluetooth อยู่นะเสียงก็จะเข้าจากตัวนั้น และอีกตัวหนึ่งก็คือเสียงที่มาจากภาครับของไมค์ในตัวกล้องนั่นเอง ก็คือเสียงของตากล้องนะครับผมฉะนั้นเมื่อเราใช้โหมดเนี่ยเสียงก็จะมีภาครับ2ตัวนะครับก็คือเสียงจากพิธีกรที่ใส่ Bluetooth และเสียงของตากล้องที่ถือ Samsung Galaxy S21 อยู่นี่นะครับผม
และเดี๋ยวไปดูตัวอย่างของพระเอกของเราในวันนี้นะครับก็คือ Samsung Galaxy S21 5G ตัวนี้นะครับแล้วก็ Bluetooth ตัวนี้ว่าคุณภาพเสียงจะออกมาเป็นแบบไหนนะ
อันนี้เป็นเสียงจากไมค์ตัวกล้องนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันหน้าร้านตีน้อยสาขานวมินทร์
JC นวมินทร์
JC นวมินทร์ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3เนาะ สภาพแวดล้อมเสียงคนรอด้านนอกก็เยอะนะครับค่อนข้างจอกแจ๊กจอแจนะเป็นยังไงบ้างก็ลองฟังดูแล้วกันนะ อันนี้เสียงแบบจากตัวกล้องเลยอะ ไม่ได้ปรับอะไรเลยเป็นโหมดวิดีโอปกติด้วย auto ธรรมดา
หัวสาหร่ายสองเต้าหู้ปลาหนึ่งเต้าหู้แคะ
โอ้โห
หนึ่งเต้าหู้ชีสหนึ่ง
อันนี้เราทดสอบแบบมุมมองผู้กำกับอยู่นะครับจะได้เห็นสีหน้าของคนถ่ายแล้วก็คนรอกินได้แบบนี้นะ
สันคอหมูสไลด์
เอา
สันคอหมูสไลด์
สันคอหมูสไลด์โอเคไมโครโฟน มันจะเลือกได้นะว่าเราจะบันทึกเสียงจากทางด้านหน้าด้านหลังหรือแบบไหนอันนี้คือแบบไม่กำหนดนะครับมันจะบันทึกเสียงแบบรอบทิศทางเลยนะ แบบด้านหน้าดูปุ๊บ ไมค์หน้าก็น่าจะมาจากเสียงผมมั้ง เนาะ
โอ้ผู้วางใส่พริกลงไปนะ
<laughs> เป็นคนกินเผ็ดแล้วนั่นน่ะ
ก็ไม่ใช่ไง
<laughs> บันทึกเสียงอันนี้พอเป็นไมค์ด้านหลังนะครับเอากดบันทึกเข้าไป
โอ้ย เผ็ดแน่เลยอ่ะ
ลองชิมดูสักอันนี้เป็นไง
อุ้ยมันยังไม่สุกอ่ะ เอาอันนี้ จะต้องไปจุ่มใหม่ ลอง
นิดหน่อยมั้งแซ่บๆพอแซ่บๆ
ปกติเป็นคนไม่กินเผ็ดไง ก็มันรู้สึกเผ็ดนะ
นี่ขนาดผมเป็นคนกินเผ็ดนะดู ใส่แค่นี้เองยังไม่ได้ใส่หมดนะ ของไม้หมูไม้ไผ่อีกแล้วเหรอ
อ่ะใส่สั่ง
กี่อันนะ
สองอัน
ไม้นั้นดูดีกว่าไม้เมื่อกี้นะไม้เมื่อกี้เอาโครงยากมากเลย
สงสัยจะล้างไม่ทันอ่ะ
นี่สิ่งที่เราชอบมากที่สุด <laughs> จริงหรือเปล่า อะไร
มาม่าไง ใส่เดี๋ยวใส่ฝั่งไหน
ใส่ฝั่งดำเลย
ใส่เลยไหม โอ้
ว้าว
คอลลาเจนล้วน
คอลลาเจนล้วนๆเลย นี่เบคอนถ้าแต่ถ้าเป็นเบคอนอย่างเงี้ยเนื้อจะเยอะหน่อยเนาะดูดิ <laughs> เหมือนกันมั้ง
ๆเดี๋ยวรวมถาดแล้วกันนะ เพราะว่าจะได้ให้เขาเก็บไป
รวมถาดนะ โอเค
สั่งมาอีกสอง กินกันยาวๆไปนะคะ
โอเคเดี๋ยวแวะกินก่อนดีกว่าเส้นเริ่มเต็มที่แล้วปุกๆแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคุณภาพเสียงดีไหมครับแต่ยังไงเนี่ยผมก็ยังอยากที่จะฝากข้อระวังและก็ข้อสังเกตไว้สัก2ข้อนะครับมีอะไรบ้างไปดูกันครับข้อแรกนะครับ เสียงอาจจะมีการซ้อนกันได้นะครับถ้าเจ้า S21 อยู่ใกล้กับ Bluetooth มากเกินไปนะครับก็เพราะว่าเสียงของผู้พูดเนี่ยอาจจะเข้าทั้ง S21 แล้วก็เข้าทั้ง Bluetooth นะครับทำให้เสียงมันเหมือนจะเหลื่อมๆกันนิดนึงนะครับ
กล้องหรือเลนส์เนี่ยควรจะเก็บสักประมาณ 40-50 นะ ถ้าต่ำๆเลยเนี่ย 25-30% เนี่ย ก็จะเก็บเกี่ยวกับเครื่องเทศแป้งห่อเมล็ดเนี่ยละอองเกสรดอกไม้แห้งพวกนี้เนาะ
และข้อต่อไปเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับมือถือและ Bluetooth อยู่ห่างกันเกินไปจนการทำงานของ Bluetooth เนี่ยตัดการทำงานลงนะครับเจ้า S21 เนี่ยจะหันไปใช้ไมค์ built-in ในตัวเองนะครับทำให้เสียงของ Bluetooth เนี่ยหายไปเลยนะ และต่อให้เรากลับมาใกล้กันอีกรอบเนี่ยถ้า Bluetooth มันยังไม่เชื่อมนะครับเสียงมันก็จะไม่ต่อคืนให้นะครับ
เดี๋ยวเรามาลองดู ระยะทางกันหน่อยนะครับว่าไมค์แบบ Bluetooth อ่ะมันจะได้ไกลขนาดไหนเพราะว่าถ้าเป็นไมค์แบบ 2.4G อ่ะก็จะได้ไกลอยู่นะไป อันนี้เป็นไมค์แบบ Bluetooth นะลองดูเสียงมันว่าเป็นยังไงกันบ้างเดิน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 ไป ตรงนี้จะเนี่ยครับ20 เมตร20 เมตรนะเสียงเป็นไงบ้างลองฟังกันดูแล้วเดี๋ยวจะเดินต่อไป ครับ วันนี้ฝนตกหน่อยๆนะพื้นค่อนข้างลื่น ดูว่าเสียงเป็นไงกันบ้าง จะเดินถอยหลังกันแล้วกันนะ จะเริ่มไกลแล้ว40 เมตรเป็นไงบ้างลองดู
โอเค และข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งนะครับ จะพบว่าเมื่อเราใช้วิดีโอในโหมด Pro นะครับ เพื่อที่จะใช้ Bluetooth ในการเป็นไมโครโฟน wireless นะครับ กล้องจะไม่สามารถใช้กล้องหน้าได้นะครับ ใช้ได้แต่กล้องหลังนะ นี่เป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งนะครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าคงจะถูกใจพี่ๆน้องๆที่ใช้ Samsung Galaxy S21 เหมือนกันนะครับผม ส่วนมือถือรุ่นไหนที่ทำแบบนี้ได้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ แชร์กันด้วยครับผม แลกเปลี่ยนความคิดกันขอบคุณมากครับ